สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องป้าท้ายบ้าน นี่นะคะ เอฟ ซี เอฟ ซี มาถึง นี่นะคะ มา มืดมืดนะมาถึงนี่มืดเลยนะคะ นี่นะคะสิ โอ้โห อ่านี่นะคะ ก็มา เดินทาง อ่า โทรหายาชิตลอดทางนะคะ อ่านี่นะคะ เอฟ ซี ลุงก็มาต้อนรับ
สวด สวดตาม อิมินา สักการเรนะ ไสยะไสยะ ปาริจินาคราช มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค อริยเมตรโย โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อิมินาสการเรนะ ชัยยะชัยยะ
สวยเนาะดูดิ
ปาริจินาคราช
อืมสวยเนาะ กลางคืนไฟมันสว่าง
มหาลาภัง ประสิทธิเม นะมะนาโค
นี่นะคะ เอฟ ซี
อริยเมตรโย
เอฟซีมาก็ได้หลงทางนะคะใครจะมา
นะโมพุทธายะ
ครั้งแรกก็จะหลงทางตลอดนะ
อืม
อิมินาสการเรนะ
ป้าที่บ้านมายังหลงเลย
อุ้ยเรามาด้วยกันหลายคน
นะให้ใจ นะ
ชัยยะชัยยะ
นะก็ยังหลงเลย
<laughs> ตามกันมาหลายคันนะ
ปาริจินาคราช
เออหลงจนเกือบจะค่ำมืดแล้วจนท้อถอยแล้ว
<laughs> เออ ใช่
ประสิทธิเม
เดินทางทั้งวันเลยแค่กกอกแค่เนี้ย
นะมะนาโค อริยเมตรโย
เออ
โพธิสัตโต นะโมพุทธายะ อธิษฐานเลยครับ
อ่ะนี่นะคะลุงก็ได้เอ่อ
ฐานจะวางไว้
กาวนะก็ให้ เอฟ ซี กาว
ครับฐานขอพร
ตามนะคะก็
พญานาค
เรียกมาจากไหนนะ
ครับ
เข้าใจปะ
ไม่รู้ต้องถามย่าชื่อป้าจะบ้างก็ไม่รู้
ลงทางนะคะเลยค่ำมืด
อืม นี่นะคะ
ปักธูป ปักที่กลางกระถางนะครับ หลังจากที่เราสื่อถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพนับถือครับพยายามปักตรงกลางกระถางให้ได้ครับ ครับ ไม่เป็นไรครับปักลงเลยครับเพราะจุดแล้วครับ ไหนครับ ได้ครับได้ครับ อ๋อท่านจะปักผลไม้ใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะย่าบอกบอกปากผลไม้เลยค่ะทำได้
ท่านปัก
ไม่เป็นไรไม่ใช่ไม่ ปักได้นะคะปักก็ได้
อันนี้นะครับ มืดค่ำคืน
ข้างบนได้ครับรอบได้นะครับ
มาตั้งแต่กลางวันแล้วล่ะค่ะแต่ก็หลง
ใช่
หลงไปเต่างอยนู่นนะคะต้องย้อนกลับมาสกล
ตรงเตางอยจะไปกกอกหรือเปล่า
จะไปกกอกนะคะหลง ไปหลงที่เต่างอยแล้วก็ต้องย้อนกลับเข้ามาสกลอีกนะความจริง
เออนี่ไงค่ะ
ใช่ ทีนี้เดินได้ที่ได้แบบ
ตรงเสาครับ
ได้ได้
กลางตรงฝั่ง แล้วก็ฝั่งนี้ครับด้านที่วัน
อืม อืม
ด้านที่วันเข้า
ก็ดีนะคะอากาศเย็นดี ค่ะ
อ่ะนี่นะคะเดี๋ยวก็เดินชมด้านบนนะคะ
เท้าขึ้นได้
ก็อ่า
เท้าขึ้นได้
เดินชมด้านบนกัน
ใช่
หลงทางมานะคะคือก็ยังดีนะยังมาถึงนะคะคือ อ่า ก็เดินชมนะเดินชมด้านบนนะคะสิ
บน
ก็โอ้ยามค่ำคืนนะคะ วันนี้ดีนะฝนไม่ตกเลยเนาะ
เออฝนไม่ตกแต่ว่าอากาศร้อนอบอ้าวอยู่นะน่าจะตกตอนกลางดึกหรือเปล่าก็ไม่รู้
อืม อืมนี่นะคะ ก็ โอ้โหองค์ปู่เราสง่างาม
เออมาจากมาจากศรีสะเกษ
มากเลยสวยมากเลยวันนี้ สวยมากมาก นี่นะคะสิ ก็ป้าที่บ้านก็ไม่ค่อยได้จะมาถ่ายเท่าไหร่ค่ำคืนเนาะ ตกเย็นก็เข้าห้องเนาะ
ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ
นี่นะคะสิ เออนี่นะคะ
คุณภาษาอังกฤษนะคะ เอฟ ซี
นี่นะคะ นี่
มา
มาจากเยอรมันหรือเปล่า
ตอนมืดเลย
มาจากไหนคะคุณลุง
ค่ะ เอฟ ซี มาตั้งแต่
สมุทรสาครครับผม
สมุทรสาคร
ครับ แต่นี่มามาที่แรกพุ่งไปศรีสะเกษก่อน
โอ้โห เออ
ไปธุระศรีสะเกษมา วันสองวันสองวัน
อืม
เมื่อเช้าออกมานี่มา ไปหลงละไปหลงซะ
อืม
มามาจากไหนนะคุณตา
สมุทรสาคร
มาจากสมุทรสาคร
ใช่
แล้วหลงไปไหนหลงไปศรีสะเกษ
ไม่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 ทีแรกไอ้ผมขึ้นไปศรีสะเกษก่อน
เออ
มาศรีสะเกษแล้วเมื่อเช้าตีมาเนี่ย
ค่ะ
ไปเข้าไปเลาะเขาซะไปเข้าทางกกอก
อืม อืมอืมอืม
อ๋อ หลงมาที่กกอก
ครับ
ตรงไปที่ว่านาลุง
ใช่
วังปู่ลงนาลุงพูนแล้วก็เลยปักหมุดไปนู่นเลยไปบ้านกุกโกก
เออปักหมุดผิดแล้วมันมันหลอกอ่ะ
อ๋อ
อืม
เพราะไม่ได้ปักว่านาลุงพลจำปาดงอะนะ
อ๋อปากว่านาลุงพลก็เลยไปนู่นเลยไปกกอกเลย
อืม
ครับ
เออนาลุงพลมันมีหลายนาลุงพลนะเนาะ
อืม
เห็นเขาพูดกันอยู่
นาลุงพลมันหลายนาต้องปักว่าวังปู่ปาริจิต
อ๋อ
อืม
มันถึงจะ
จำปาดงอำเภอวานอนแบบนี้เราต้องปักแบบนี้นะ
ใช่
มันถึงจะ
เนี่
เออ
ถูกเนาะ
ยถ้าพูดถึงถ้ามาทางนี้นะก็เร็วอ่ะ
ค่ะ
เออ
อืม
ไม่รู้ว่ามันไป ไปอ้อมแบบไปปีนข้างเขาอะ
นั่นแหละไปไปปีนเขาตรงแถวไปตรง
อะไร
เกือบเกือบ
ปีนเขาตรงแถวนั่นบอกคะตรงไอ้
เขาว่าขึ้นเขา
ภูพานน่ะนะ
ใช่ใช่ใช่
แปะแปะมานี่ลูก แปะมานี่แล้ว
อ่านี่นะครับ
ปีนเขาที่ภูพาน
เป็นธรรมดามาที่นี่จะหลงตลอด <laughs> ใครมาครั้งแรกก็จะหลง <laughs>
หลงจริง
นี่นะคะ เอฟ ซี ป้าอะไรนะป้าที่บ้านมาครั้งแรกป้าที่บ้านก็ยังหลงนะคะ
น้องช่างที่ไหนแล้วก็ มา
เอฟ ซี
ถ้าไม่นั่นก็พรุ่งนี้ก็ต้องตีรถกลับมาอีก
นี่นะคะ โอ้
ก็จาก
ก็เลย
นี่นะคะ
จากจากนู้นมามาถึงนี่อีกสามชั่วโมงกว่า
นี่นะคะความ
จากนี้มา จะจะตีรถกลับ
อ่ามาด้วยความศรัทธานะคะ เอฟ ซี เนาะ ก็ป้าที่บ้านก็
สองชั่วโมงกับสามชั่วโมงทีนี้สองชั่วโมงเลย
อ่า ไม่ค่อยได้ทำคลิปแบบนี้นะคะ เอฟ ซีก็
เอาเอาสองชั่วโมงกว่า
อ่ามานั่งรอ เอฟ ซี ยามค่ำคืนบอกสองทุ่มจะมาถึงเนาะ ก็นั่งรอมานั่งรอกันนะคะก็มีอ่าลุงช่าง ยาชินะคะป้าดาแล้วก็ป้าไทยบ้านนะคะ ก็จะมีอยู่กันตรงนี้สามช่องนะคะเนาะ อันนี้นะคะอ่ะ สวยมากเลยนะคะ เอฟ ซี องค์ปู่ยามค่ำคืนราตรีนะคะ ฝั่งโน้นก็ร้านกาแฟเปิดไฟสว่างไสวนะคะ เอฟ ซี โอ้ นี่นะคะ เอฟ ซี โอ้โหนี่นะคะ
วันนี้ก็ฝนเพิ่งตกสองวันนี้
สวยงามนะคะองค์ปู่ นี่นะคะ ถ้าวันนี้ฝนไม่ตกพรุ่งนี้เราก็คงได้มารดน้ำต้นไม้อีกนะคะ เอฟ ซี นี่นะคะ เอฟ ซี คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ เอฟ ซี จ๋าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะนี่นะคะ ยังไม่ได้เข้า เอ่อ นี่นะคะ <coughs>